สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมเซตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมEP แรกเนี่ยเราคุยกันเรื่อง Forex นะครับUSD เทียบกับไทยบาทเนาะทองเทียบกับ USD BTC เทียบกับ USD นะครับ EP แรกก็ฝากติดตามด้วย EP ที่2นะครับผมเป็นหุ้นเพื่อนขอเนาะมี SCC AAV ECF แล้วก็ 24 Con and Supply นะครับต้องบอกว่า AAV นี่น่าสนใจมากนะครับเข้าไปชมกันได้เลยนะว่าน่าสนใจแบบไหน ก็จะเป็นEP ต่อมานะครับ EP ที่678ก็จะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มนี้ก็จะเป็นโซนออกไปทาง Wait and See นะครับแล้วก็ EP นี้นะฮะบ้านปู IVL AI แล้วก็ HSR นะครับผมก็ตอนนี้ AI เนี่ยอยู่ในบริบทกลับตัวแล้วนะครับผมนะ HSR ก็เกือบจะเข้าหน้าเทรดได้แล้วนะครับนะส่วน IVL นะครับลุ้นทำกำไรต่อนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะมาที่ EP นี้นะครับผมเราอยู่ที่ EP ของหุ้นที่ยืนอยู่บนเส้น EMA200 เนาะใน Time Frame Day แล้วก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน Set100 นั่นเองเรามาเริ่มกันที่ ADVANC นะครับผม ADVANC นะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราขยับจุดตัดขาดทุนขึ้นไปเดี๋ยวแก้ไขหน่อยไปมุมขวาเอาตัวเลขสัก16ก็ได้เนี่ยเราเปิดที่283นะแล้วเราก็จะตัดขาดทุนที่283ด้วยนะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่297นะครับ target ของเราที่จะ take profit เนี่ยอยู่ที่307นะครับ307เนาะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยเกือบมาถึงแล้วมันมาถึง305แล้วผมก็ดูจออยู่นะครับต้องบอกว่าเกือบที่ take profit แต่ว่านะครับพอมาถึงตรงนี้ผมไม่เอาแล้วนะ307เนี่ยนะครับผมมาเล็งที่316 316 นะครับ 50% TP 50% นะครับ เพราะว่า เราจะมา TP ตรงนี้ ตรง307เนี่ย อีก 50% นะครับ อันนี้ผมตี Fibo นะผมวัด Fibo ขึ้นมานะครับ เป็น Fibo แบบ extension นะครับ วัด ตามเว็บคลื่นเนี่ยขึ้นมานะครับเราจะได้แนวต้านอยู่แถวๆ306นะครับผม เราจะได้แนวต้านอยู่แถวๆ306ก็คือ307เนี่ยนะครับไม่ใช่ที่ take profit 100% ของเราแล้วแต่เราจะ take profit ล็อกกำไรเนี่ยอยู่ที่ 50% นะครับ แล้วก็เราจะมา take profit แถวๆ316เนี่ยอีก 50% นะครับผม เพราะว่าอะไรเพราะว่า ADVANC เนี่ยงบออกมาดีนะครับ แล้วก็มีปันผลเพิ่มขึ้นด้วยปันผลคราวที่แล้วเนี่ย อยู่ที่ 6.89 นะครับต่อหุ้น รอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะอยู่แถวๆ7บาทนะครับ7บาทนิดหน่อย ต่อหุ้นปันผลเยอะขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะขึ้น XD อยู่ประมาณวัน กลางเดือนกลาง ใช่แล้วแถวๆกลางเดือนนี้นะครับสำหรับ ADVANC มันมี ไทม์ไลน์อยู่ประมาณสัก อาทิตย์หน้านะครับผมมองว่า ก่อนที่จะขึ้น XD ก่อนที่จะได้สิทธิ์ปันผลเนี่ยน่าจะมีคนเข้ามาเก็บ ADVANC กันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่า307 บาทเนี่ย แบ่งขายไป 50% แล้วก็316 บาทเนี่ยแบ่งอีก 50% ที่เหลือนะครับส่วนจุดตัดขาดทุนเนี่ย เรายกมาตรงราคาเปิดเลย เอาง่ายๆก็คือถ้ารอบนี้เนี่ยไม่ได้อะไรเราก็ไม่เสียอะไรนะครับ สำหรับ ADVANC เนาะ ตรงนี้นะครับผมเส้น EMA 20 คือเส้นสีดำนะครับเส้น EMA 50 คือเส้นสี ฟ้าส่วนเส้น เส้นสีน้ำเงินส่วนเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นเส้น EMA 100 แล้วก็เส้นสีแดงเนี่ย เป็น เส้น EMA 200 คือกราฟของ ADVANC ตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็น พี่ซันนะครับ พี่ซันกระทรวงเนี่ยนะครับผมนะของ Super Trader เนี่ยเจ้าของ Super Trader เนี่ยเขาบอกว่าทรงนี้ท่านี้มันเป็นมังกรสะบัดหางนะฮะ ผมก็จะมาสะบัดแถวๆ316นี่แหละนะครับ take profit ทั้งหมดเลย <laughs> นะเพราะว่าเราโหเราเข้าออเดอร์มาตั้งแต่แถวๆวัน ต้นเดือนอ่ะ แถวๆต้นเดือนกรกฎาเข้ามาแบบ เข้ามานานมากแล้วนะ แล้วก็แบบโอ้โหถือไปถือมาอยู่เนี่ย ปัจจุบันนะครับเรากำไรอยู่แถวๆ 5% นะปัจจุบันนี้ เรากำไรอยู่แถวๆ 5% ก็ ไม่ขี้เหร่เลยนะครับ แต่ว่าเรามองการไกลกว่านี้ไงนะครับเพราะฉะนั้นเราถือต่อนะสำหรับ ADVANC นะครับผม ตัวต่อไป PR9 นี้ก็ Wait and See มาสักพักแล้ว นะครับ ADVANC เนี่ยเราได้มา1ไม้แล้วนะ ไม้หนึ่งแล้ว เนี่ย 7.72% อันนี้คือไม้ที่2นะครับที่กำลังลุ้นกันอยู่ PR9 หลังจากที่เราได้กำไรมา 9.92% ตอนนี้ เรารอเข้าออเดอร์อยู่แถวๆ25 บาท 75 ตังค์ยังมาไม่ถึง แต่ก็ ยืนอยู่บนเส้น EMA 200 ได้นะครับก็ยังอยู่ในบริบทที่กลับตัวเรารอให้ขึ้นมา1ดูตรงเมาส์นะย่อ2นะครับเบรกหัวขึ้น1แล้วจะไป3เนี่ย นะครับ นี่คือจังหวะเข้าเราอันนี้คือเขาก็จะจบพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะจบคลื่น3ใหญ่ นะครับส่วนคลื่น3ใหญ่เนี่ยก็จะมี5คลื่นย่อยนะครับ ก็1 2 3 4ปัจจุบันนี้เขาอยู่ในสถานะ คลื่น4กำลังจะไปคลื่น5ย่อยในคลื่น3ใหญ่ รอราคานะครับเรารอให้เบรกหัวคลื่น1ไป แถวๆ25 บาท 75 ตังค์นะเข้าใจตรงกันนะและถึงตอนนั้นก็คือเข้าเลยแล้วก็ ไป take profit แถว27 บาท 50 ตังค์เบาๆตรงนี้นะครับ ก็นี่เลยแผน เนี่ย เกือบมาแล้วแหละ ว่าเดี๋ยวก็มานะครับ ถ้าสมมติเข้าเสร็จปุ๊บ เราจะมาตัดขาดทุนตรงนี้เลย แล้วเราก็จะ มา take profit มาตัดขาดทุนในแถว 24 บาท 90 ตังค์นะ เข้าแถว 25 บาท 75 ครับ แล้วก็มา take profit แถว 27 บาท 50 นะครับ พื้นที่ทำกำไรเนี่ยอยู่ที่ 6.18% ถ้าสมมติว่าผิดทางก็เจอไป 3.86% นะครับ สำหรับ PR9 อันนี้รอเข้าออเดอร์นะ รอให้มันเข้าหน้าเทรดนะครับ สำหรับ PR9 ตัวต่อไป True
ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียน หนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะ มันจะเป็นสไตล์แบบ การหาจุดเข้า การหาจุดออกนะครับผม โดยการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเงิน แล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับ อันนี้เขาก็จะให้ดูใน time frame day time frame ชั่วโมงนะครับ เราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผมคือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับ ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผม ผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม
True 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 คือ โอ้โห ผมเซ็งมากเลย True เนี่ย คือผมเนี่ยรอให้เขาขึ้นมายืนแถว11 บาท 20 ตังค์11 บาท 30 ตังค์ขึ้นมายืนได้สมมติขึ้นมาเนี่ย มาแช่เนี่ย โอเค เอา แต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วแบบ แทงไส้ขึ้นมาอย่างนี้ไม่เอานะ ก็ ยังรอเข้าหน้าเทรดอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ True แต่ว่า คือ ผมรู้สึกโอเคที่จะรอตรงไหนสำหรับ True เนี่ย เพราะว่าเขามาจากโซน Oversold เนี่ย เห็นไหมดูตรงเมาส์นะเนี่ย คือเขาขึ้นมาทำ Overbought แล้ว แล้วเขาก็มาทำ Oversold แล้ว นะครับ แล้วปัจจุบันเนี่ยเขาจาก Oversold มันก็ต้องไปโซน Overbought เพราะฉะนั้นทิศทางเนี่ย ถ้าเทียบจาก indicator แล้วเนี่ย มันต้อง ไปในทิศทางขาขึ้นนะครับสำหรับ True เพราะฉะนั้น ไม่น่า นานเกินรอ 11 บาท 30 น่าจะเห็น ขึ้นมายืนอยู่บนเส้น EMA200 เส้น EMA200 อยู่ที่ 11.20 ในอนาคตได้แน่นอน แล้วถึงตอนนั้นเราก็เข้าหน้าเทรดเนาะ ก็ ตัดขาดทุน ที่ 10 บาท 50 ตังค์ เข้าที่ 10 บาท 11 บาท 30 ตังค์ Take Profit ที่ 12 บาท 90 ตังค์นะครับ นี่คือแผนนะ สำหรับ True รอเข้าหน้าเทรดครับ แคลคอม คือเขาเปลี่ยนไปเล่น KCE เล่น HANA ก่อนหน้านี้เล่น Delta กับแคลคอม โอเค แคลคอมเราเข้าไปแถวๆ6บาท 30เนาะ ก่อนหน้าได้มา 6% แล้ว รอบนี้นะครับ ตัดสินใจและผมขยับจุดตัดขาดทุนไปที่ราคาเปิดนะ6บาท 30ยกจุดตัดขาดทุนไปที่ ราคาเปิด ล็อกกำไรไว้นะครับ ยกไปแล้วนะ นี่นะ ส่วน บริเวณ Take Profit ยังคงเดิมนะครับ ถ้าสมมุติว่าอาทิตย์หน้าแบบ มันไม่ถึง target เรา แต่ว่า มันดูเหมาะดูสมแล้วเราก็จะ Take Profit ไปเลย นะครับ สำหรับแคลคอม คือกำไรอยู่แหละ ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้ 4% เหรอ อาทิตย์หน้านี้จะรอดไหมนะ แต่เนี่ยมังกรสะบัดหางแล้วนะ โอ้ยยัง ต้องขึ้นไปอีกหน่อย ถ้าสมมติว่ายืนในแถว7บาทได้นะแคลคอมนะ มังกรสะบัดหางเลยนะเนี่ย <laughs> แพทเทิร์นนี้ จำมาจากพี่ซันกระทรวงนะครับ super trader อ่ะลุ้นต่อก็ถ้าสมมุติว่ามันผิดทางแล้วก็ไม่ขาดทุนนะรอบนี้ เพราะว่าเรายกจุดตัดขาดทุนไปที่ราคาเปิดและ 4% เราไม่เอาเนาะเราอยากได้เยอะกว่านี้นะครับก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวลุ้นต่อ สำหรับแคลคอม ยกมาแล้วนะ เข้าใจตรงกันนะ โอเคแล้วก็ OR นะครับตัวนี้เราแอดเข้ามาใหม่แล้วเราก็ เปิดที่13บาท10ตังค์ เปิดไปแล้วนะ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู DE ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
ตอนนี้ราคาอยู่ที่12บาท80ตังค์ เขาลงมาที่12บาท30ตังค์นะครับแต่ดึงขึ้นแล้วก็มันยังไม่หลุดแล้วก็ยังไม่ตัดขาดทุนนะครับ โอ้ย ลงมาซะน่ากลัวเลย ลงมาแล้วก็ซื้อกลับคล้ายๆกับเหมือน มัน feel ประมาณแบบ ไล่เก็บของอ่ะ แต่ OR เนี่ย RSI เขาขึ้นมาทำ oversold ด้วยแหละนะครับ นะลุ้นต่ออาทิตย์หน้านะครับสำหรับ OR เนาะ ถ้าสมมติว่ากลับขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น EMA200 ได้ซึ่ง EMA200 ตอนนี้อยู่ที่ 13.10 ราคาเปิดเรานี่แหละ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ที่จริงเขาขึ้นไปตั้ง14กว่าบาทแล้วนะ แต่เราก็ไม่ได้ take profit ไง เพราะว่า target ของเราเนี่ยอยู่แถวๆ15บาท30เราก็เลยยังไม่ได้ take profit ไม่เป็นไรฮะ ก็ถ้าสมมุติว่ามันถึงจุดตัดขาดทุนถ้ามันหลุด 12 บาท 30 ไปจริงๆก็ ตัดขาดทุนไปแล้วก็รอจังหวะเข้าใหม่ แต่ตอนนี้เส้น EMA 50 เนี่ยเส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็มา support ไปได้ ผมมองว่าอาทิตย์หน้านะเขาน่าจะดึงกลับขึ้นไปแหละนะครับก็หวังว่าจะขึ้นไปยืนอยู่บน 13 บาท 10 ตังค์ได้เนาะ เขาจะอยู่ในบริบทกลับตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ OR คือเขา test เส้น EMA200 เนี่ยรอบนี้ครั้งหนึ่ง รอบนี้ครั้งที่2ขึ้นไปแล้วแต่ว่ายืนไม่ได้รอบนี้ครั้งที่3เนี่ยปัจจุบันเนี่ย มีนัยยะแล้วนะผมว่า15 บาท 20 ตังค์เนี่ย มีให้เห็นบ้างแหละนะครับ เนาะสำหรับ OR อ่ะรอลุ้นต่อนะครับ สำหรับ OR โอเคเรายังไม่แอดตัวไหนเพิ่มเข้ามานะ เพราะเดี๋ยวมอนิเตอร์ไม่ทันนะครับ โอเคสำหรับ EP ที่680ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนอนะครับนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนั้นๆนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น5ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วย ก็ขอความ กรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แรงใจให้ด้วยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอัปเดตใหม่นะครับ สวีดัสสวัสดีครับ